ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเหรียญห้าบาทนะครับซึ่งวันนี้นะครับมารวยคัดมาสามเหรียญสามปีพศเช่นเดิมนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับสำหรับ เหรียญห้าบาททั้งสามรุ่นสามปีพศนี้ครับเราจะมาแนะนำข้อมูลนะครับแนะนำการดูเหรียญยังไงให้ได้ราคาที่สูงนะครับและสังเกตการสังเกตเหรียญนะครับว่าเป็นยังไงเหรียญแบบไหนที่ถึงจะมีราคาที่ สูงเกินหน้าเหรียญนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับมารวยก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่ ให้การสนับสนุนมารวยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องมารวย Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมารวยนะครับได้ทำ จัดทำคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ สีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ตรงชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนั่นเองนะครับ เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบหกล้านนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับกำลังสวยๆกำลังพอดีนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันครับเนื่องจากว่าเหรียญกระสาบนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้เริ่มเก็บคืนเป็นบางส่วนนะครับเนื่องจากว่า จะนำไปหลอมนะครับเพื่อผลิตเหรียญรุ่นใหม่นะครับมาใช้ในระบบหมุนเวียนของประเทศไทยนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้ทราบข้อมูลกันดีนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี้นะครับ มีราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ราคา ที่สูงมากกว่านี้ครับมารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญมีลักษณะพิเศษนั้น มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อก เหรียญแปลกนะครับเหรียญตลกต่างๆนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงแน่นอนแน่นอนนะครับ ยิ่งเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับแล้วราคาก็ อาจ เริ่มต้นที่หลายร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญห้าบาทเหมือนกันครับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนะครับซึ่ง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมได้รับทราบข้อมูลกันนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือว่าพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนชิดวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองครับผม ข้อมูลด้านหลังนะครับก็ตัวกลางเหรียญครับก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ ห้าสิบล้านครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้ครับมารวยเองก็ยังมีอยู่แค่ไม่กี่เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากครับส่วนมากจะตกไปอยู่กับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือฉมังนะครับ เก็บสะสมเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้ครับมามีราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแต่พี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะครับ ให้ไปดู เหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งเหรียญมีลักษณะพิเศษนั้นเป็นยังไง พี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับจึงอยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นกันนะครับ เราก็มาดูกันเหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหนึ่งนั่นเองนะครับข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังกันต่อนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหนึ่งนั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหนึ่งนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนครับเพื่อนำไปหลอมใหม่นะครับเพื่อ นำ มาผลิตเหรียญรุ่นใหม่นะครับมาใช้ใน การ หมุนเวียนนะครับมาใช้หมุนเวียน ในของเหรียญกระสาบของไทยนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมกัน สำหรับการประเมินราคานับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้มารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับนักเล่นเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ ซึ่งราคานี้หลายร้อยบาทแน่นอนนะครับถ้ามีเหรียญแปลกอย่างเช่นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ แต่เหรียญพระเศียรตรงนั้นไม่เกี่ยวกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนั่นก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับซึ่งถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงครับถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ จึงแจ้งมารับทราบโดยทั่วกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ทางช่องของเรานะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ